บทที่ 692 มหันตภัยฟ้าร้องของถังซาน ราชายักษ์แห่งท้องทะเลจงจู้กล่าวอย่างเคร่งขรึม ในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่เคยมีตำนานของเทพเจ้าแห่งท้องทะเล นับประสามรดกของเทพเจ้าแห่งท้องทะเล ในฐานะที่เป็นคนนอกคุณต้องปลุกเร้าทุกสิ่งทุกอย่าง เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่คุณทำคือไม่ให้เผ่าทะเลทั้งหมดทำชุดแต่งงานให้กับคุณพลังของคุณแปลกเกินไปที่จะดึงดูดพลังแห่งความเชื่อของเผ่าทะเลอย่างที่คุณพูดถ้าคุณแข็งแกร่งขึ้นคุณจะมั่นใจได้อย่างไรว่าคุณทำไม่เป็นทาสของเผ่าทะเล ถังซานบินอยู่ตรงนั้นโดยไม่ตื่นตระหนกขณะที่เขาถูกรายล้อมไปด้วยมหาอำนาจทั้งสาม หัวใจของฉันอยู่บนดวงจันทร์ที่สว่างไสวเขาพูดเบาๆ พวกนายอยากจะล้มฉันลงแล้วศึกษาความสามารถและสายเลือดของฉันอย่างระมัดระวังใช่ไหม นี่คือสิ่งที่คุณวางแผนไว้ก่อนที่คุณจะมาใช่ไหม ราชามังกรทะเลกล่าวอย่างเคร่งขรึม เราต้องระวังเราไม่แน่ใจว่าคุณเป็นบรรพบุรุษของทวีปนางฟ้าที่จะบุกโจมตีเราหรือไม่ แต่คุณสามารถมั่นใจได้ว่าเราจะไม่ทำอันตรายมนุษย์โดยเฉพาะถ้าอาเรที่คุณจัดหาให้สามารถล้างทะเลได้จริงๆเหมือนเราจะปฏิบัติต่อคุณในฐานะแขกเสมอและจะไม่ทำอันตรายใดๆกับคุณเราแค่หวังว่าจะได้รู้จักคุณมากขึ้น ถังซานยิ้ม ฉันขังฉันไว้เรียนฉันเหรอเป็นไปไม่ได้ในเมื่อฉันกล้าที่จะอยู่ที่นี่คนเดียว ฉันเดาแล้วว่าคุณจะทำอะไรกับฉันเพราะต้องสงสัย คุณบ้าเหรอ ราชาฉลามทะเลตอบสนองในเวลานี้เท่านั้น และพูดด้วยความประหลาดใจ เขาคือเทพแห่งท้องทะเล หุบปาก คนนอกจะดึงทุกอย่างเกี่ยวกับเผ่าทะเลได้อย่างไร ถ้าเขาเจตนาร้ายมันจะไม่นำหายนะมาสู่มหาสมุทรสีน้ำเงินที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรอกหรือ ราชายักษ์แห่งท้องทะเลจงจู้พูดอย่างเย็นชา ตาของถังซานยังคงสงบเขาส่ายหัวเบาๆและกล่าวว่า คุณไม่เข้าใจความหมายของพระเจ้าที่แท้จริง แม้แต่ในทวีปนางฟ้าก็ไม่มีพระเจ้าเกิดขึ้นเพราะที่นี่ไม่มีอาณาจักรแห่งพระเจ้า โลกนี้และดาวดวงนี้หากปราศจากอาณาจักรเทพก็ไม่มีทางไปถึงท้องฟ้าได้ ราชามังกรทะเลขมวดคิ้วและพูดว่า ไม่รีบได้โปรดกลับไปกับเราไปที่วังมังกรทะเลของฉันแล้วค่อยคุยกัน พระเจ้าไม่ต้องกังวลเราจะไม่ทำร้ายคุณอย่างแน่นอนฉันสัญญาว่าช่วยอพยพมนุษย์ก่อนสิ่งเดียวกันนี้จะเกิดขึ้น ถังซานพูดอย่างเฉยเมย ฉันยังมีหลายสิ่งที่ต้องทำฉันไม่มีเวลากลับไปกับคุณถ้าคุณต้องการตายและต้องการให้ชนชั้นสูงของตระกูลทะเลทั้งหมดทำถูกฝังอยู่ที่นี่คุณหยุดฉันต่อไปเอาละ ขณะที่เขาพูดลวดลายสีทองของตรีศูลเทพสมุทรก็สว่างขึ้นที่หน้าผากของเขา ราชายักษ์ทะเลจงจู้ตอบโต้ทันทีและตะโกนว่า ต้องห้าม ลำแสงพุ่งออกมาในมือของเขาปกคลุมร่างกายของถังซานโดยตรง ถังซานไม่ได้หลบปล่อยให้แสงดักเขาอยู่ในนั้นแต่ลวดลายแสงตรีศูลสีทองบนหน้าผากของเขาสว่างขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าร่างของเขาจะถูกห้ามโดยราชายักษ์แห่งท้องทะเล แต่ในเวลานี้บริเวณโดยรอบและมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดกลายเป็นสีทองในทันที พลังศรัทธานับพันรุมล้อมและพลังศรัทธาเหล่านี้ไม่ได้รับผลกระทบจากอุปสรรคการห้ามเลย ยังคงรุมเข้าหาร่างของถังซาน ดูเหมือนว่าถังซานจะเปิดอะไรบางอย่าง ความยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครเทียบได้ก็ออกมาจากเขาในทันใด และในขณะนั้นท้องฟ้าที่ปกคลุมทะเลทั้งหมดก็กลายเป็นความมืด และความกดดันที่น่าสะพรึงกลัวขององค์การทำลายท้องฟ้าและการทำลายโลกทำให้พื้นผิวทะเลลดระดับลงเกือบ10 เมตรในทันที เผยให้เห็นร่างของราชาแห่งท้องทะเลหลายคน ชั่วขณะหนึ่งแม้แต่มหาอำนาจของจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ในปัจจุบันก็ยังรู้สึกหายใจไม่ออก แต่มีเพียงถังซานเท่านั้นแสงสีทองที่พร่างพรายก็สว่างขึ้นเรื่อยๆ นี่คือมหันตภัยฟ้าร้อง ในท้องฟ้าที่มืดครึ้มลำแสงสีทองตัดกันเป็นริ้วๆและแสงสีทองที่น่าสยดสยองดูเหมือนจะมีกลิ่นขององค์การทำลายล้างโลกทั้งใบ ทะเลทำให้คลื่นทั้งหมดราบรื่นในความสั่นสะเทือน และกลุ่มทะเลในระดับของราชาปีศาจนั้นแทบจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ แต่กลุ่มทะเลที่อยู่ด้านล่างของราชาปีศาจถูกกดทับอย่างสมบูรณ์ภายใต้พื้นผิวทะเลและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ถังซานค่อยๆหันกลับมามองนางเงือกที่อยู่ข้างหลังเขาแล้วพูดว่า คุณพูดถูกฉันถูกปฏิเสธโดยดาวดวงนี้จริงๆ เพราะฉันมาจากดาวดวงอื่นจริงๆ เหตุผลที่ฉันมาที่นี่ฉันมาที่นี่เพื่อค้นหาการเกิดใหม่ของฉัน ภรรยาอย่างไรก็ตามข้าพเจ้าไม่เห็นมนุษย์ถูกปีศาจและวิญญาณกดขี่เป็นทาส ข้าจึงอยากช่วยให้มนุษย์มีทางลุกขึ้นหาเมียได้ ข้าเคยเป็นเทพแห่งท้องทะเลการติดทะเลให้ฉันช่วยคุณแต่เธอไม่รู้จักและต้องการที่จะหยุดฉันแล้วให้คุณรู้สึกถึงพลังแห่งสวรรค์ที่เป็นของคนทั้งโลก บูม ฟ้าร้องสีทองที่น่าตกใจระเบิดขึ้นไปในอากาศ ฆ่าเขาบางที เจ้ายักษ์ทะเลจงจูหวางตะโกนเสียงดัง ถือส้อมสวรรค์ไว้ในมือเพื่อแทงถังซาน อย่างไรก็ตามเมื่อผ่านไปครึ่งทางก็ต้องตกใจเมื่อพบว่ามันเคลื่อนที่เองไม่ได้ สิ่งที่หยุดมันไม่ได้ไม่ใช่ถังซานหรือฟ้าร้องอันน่าสะพรึงกลัวบนท้องฟ้า แต่เป็นพลังแห่งความเชื่อที่แห่กันไปที่ถังซาน ในเวลานี้ร่างของถังซานลุกขึ้นสู้พายุแสงสีทองขนาดใหญ่และเงาปรากฏขึ้นข้างหลังเขาขณะที่ร่างของเขาโตขึ้น และลมหายใจของเทพสมุทรถูกปล่อยออกมาอย่างไม่ลดละ พระเจ้าทะเลไม่นะ คนแรกที่ตอบสนองคือราชาวอลรัสทันใดนั้นมันก็คลานและโค้งคำนับให้ถังซาน ทันทีหลังจากนั้นราชาฉลามทะเลก็สะท้อนออกมาและมันกลายเป็นร่างมนุษย์และโค้งคำนับให้ถังซานโดยตรง แต่ในขณะนี้บนท้องฟ้าฟ้าร้องที่น่าตกใจได้คำรามแล้ว และในทันทีโลกทั้งโลกดูเหมือนจะเปลี่ยนเป็นสีทอง เมื่อสายฟ้าสีทองลงมาราชาแห่งท้องทะเลทั้งหมดที่อยู่ในขณะนี้รู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังจะถูกทำลาย แต่ในขณะนี้บนหน้าผากของถังซานตรีศูลสีทองก็สะดุดตาอย่างหาที่เปรียบมิได้ และแผ่นจารึกเทพสมุทรที่ราชาทะเลทุกคนเคยสว่างขึ้นในทันที ทันใดนั้นรัศมีสีน้ำเงินก็ผุดขึ้นจากทะเลที่ไม่มีคลื่น รัศมีนั้นสูงขึ้นครอบคลุมทุกตระกูลทะเลและถังซานในปัจจุบัน และเงาแสงเทพสมุทรขนาดใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังถังซานดูเหมือนจะจับหน้ากากไว้โดยตรง เชื่อมต่อกับรัศมีสีน้ำเงินนั้น ในชั่วพริบตาผู้เชี่ยวชาญของตระกูลทะเลทุกคนรู้สึกแปลกที่พวกเขาดูเหมือนจะเชื่อมโยงถึงกันในเวลานี้ พวกเขาเป็นเหมือนส่วนที่สมบูรณ์ และรวมเข้ากับมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดอย่างสมบูรณ์ เมื่อฟ้าร้องสีทองอันน่าสะพรึงกลัวตกกระทบกับแสงสีน้ำเงิน ก็มีฉากแปลกๆปรากฏขึ้นฟ้าร้องสีทองที่น่าสะพรึงกลัวแกว่งไปมาบ้างอย่างลังเล ในชั่วพริบตามันก็กลายเป็นฟ้าแลบสีทองจำนวนนับไม่ถ้วน กระจายออกไปส่องแสงระยิบระยับในแสงสีน้ำเงินทั้งหมด ทั้งราชามังกรทะเลและราชาเสาหลักกลางทะเลยักษ์เห็นชัดเจนว่ารูนของตรีศูลทองคำบนหน้าผากของถังซานนั้นมีการเปลี่ยนแปลงแปลกๆบางอย่างการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดอยู่ที่ศูนย์กลางของด้านหน้ายาวของตรีศูลทองคำเพิ่มเติมเล็กน้อยมะม่วงสีฟ้ามันเหมือนกับอัญมณีสีน้ำเงินชิ้นเล็กๆแต่แสงสีฟ้าที่นำไปสู่การปลดปล่อยของมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดทั้งหมดได้แผ่ขยายจากสีฟ้าเล็กๆนี้ ในขณะนี้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาเชื่อมต่อกับถังซานแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยเมื่อเทียบกับพวกเขาออร่าของถังซานนั้นอ่อนแอแต่ออร่าที่อ่อนแอนี้ก่อตัวเป็นสายสัมพันธ์การดำรงอยู่ที่สามารถเชื่อมโยงกลุ่มทะเลทั้งหมดที่มีอยู่และมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในขณะนี้พลังทั้งหมดรวมกันเป็นหนึ่งโดยแรงจูงใจของเขาทำให้มหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดทั้งหมดกลายเป็นหนึ่งเดียวเป็นทั้งหมดอย่างแท้จริงแม้ว่าฟ้าร้องบนท้องฟ้าจะน่ากลัวมากแต่ก็สามารถเจาะได้อย่างลงตัว เสียงที่สงบของถังซานไปถึงหูของทุกคน สำหรับเทพแห่งท้องทะเลฉันนำความสงบสุขและการพัฒนามาเหนือหัวของฉันมันจะเป็นหายนะที่ฉันจะเผชิญเมื่ออยู่เหนือหายนะครั้งหนึ่งฉันเคยคิดว่าหากฉันก้าวข้ามหายนะบนทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดโอกาสของความสำเร็จมันจะดีขึ้นมากเพราะฉันสามารถใช้พลังแห่งความเชื่อของสิ่งมีชีวิตนับพันในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดเพื่อเพิ่มตัวเองและต่อสู้กับภัยพิบัตินี้ อย่างไรก็ตามฉันไม่ต้องการที่จะทำเช่นนี้เพราะมันจะทำให้ชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดฉันรู้ดีว่ามีสัตว์กี่ตัวที่ต้องตายด้วยเหตุนี้ในเมื่อฉันเป็นเทพแห่งท้องทะเลฉันจึงต้องปกป้องผู้คนของฉันเองฉันจึงไม่อยากข้ามมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดเข้าใจไหม บทที่ 693 ในขณะนี้แสงสีทองของถังซานส่องสว่างบนหน้าผากของเขา และด้วยแสงสีฟ้าเล็กๆนั้นบุคคลทั้งหมดของเขาเป็นเหมือนการใส่ร้ายจริงจากมากไปน้อย ภายใต้แสงสีฟ้าอันกว้างใหญ่ทุกเผ่าแห่งท้องทะเลสามารถสัมผัสได้ถึงความไร้ขอบเขตของท้องทะเลอย่างชัดเจน และผู้ที่อยู่ข้างหน้าเขาคือเจ้าแห่งความไร้ขอบเขต ราชาวอรัสเคยล้มลงมาก่อนและราชาแห่งแมวน้ำก็เช่นกันในเวลานี้ภายใต้คำพูดของเขากษัตริย์ก็ค่อยๆก้มลงและเดินไปหาถังซาน แต่ละคนสามารถสัมผัสได้ถึงพายุฝนฟ้าคะนองอันน่าสะพรึงกลัวที่พัดมาบนท้องฟ้าฉากจะเป็นอย่างไร ดวงตาของถังซานก็กระพริบด้วยแสงที่ค่อนข้างซับซ้อน เขาไม่ได้พูดง่ายๆเขาเรียกคนที่ทรงพลังที่สุดของเผ่าทะเลให้มาในวันนี้และเขาได้เตรียมการไว้2 ครั้งแล้ว แน่นอนว่ามันดีที่เผ่าทะเลสามารถสนับสนุนเขาด้วยกัน แต่ถ้าเกิดสถานการณ์เช่นนี้และมีระดับเทพนับร้อยขึ้นไปรวมถึงขุมพลังระดับราชาอสูรจำนวนมากเขาสามารถบังคับได้อย่างสมบูรณ์เมื่อภัยพิบัติจากฟ้าร้องมายืมพลังของพวกเขาและเปลี่ยนพวกเขาให้เป็นส่วนหนึ่งขององค์การต่อต้านภัยพิบัติจากฟ้าร้องด้วยตัวคุณเองเพื่อเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติ ใช่นี่เป็นวิธีหนึ่งในจินตนาการของเขาในการก้าวข้ามหายนะและยังมีอัตราความสำเร็จที่สูงอีกด้วย อย่างไรก็ตามหากเป็นกรณีนี้ในบรรดาตระกูลทะเลจำนวนมากที่ปรากฏในตอนท้าย ข้าพเจ้าเกรงว่าจะมีไม่ถึง1 ใน 10 ส่วนที่จะรอดชีวิต และเป็นการยากบว่าที่จะบอกว่าเผ่าทะเลจะฟื้นตัวได้นานแค่ไหนอนาคต แต่สำหรับตัวถังซานเองไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะช่วยได้มากหากเขาสามารถก้าวข้ามหายนะได้สำเร็จก่อนเวลาอันควร มหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นไร้ขอบเขต แม้จะไม่มีขุมพลังเหล่านี้เมื่อเขาไปถึงระดับพระเจ้าเขาก็สามารถพัฒนาตนเองได้ด้วยความช่วยเหลือจากความเชื่อของกลุ่มทะเลจำนวนมากขึ้น อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ทำและเขาก็ยังคงไม่หยุดยั้งแม้จะอยู่ภายใต้ความกดดันร่วมกันของราชามังกรทะเล ราชาจงจู้ยักษ์แห่งท้องทะเลและราชินีนางเงือกแม้ว่าเขาจะกระตุ้นความทุกข์ยากของสายฟ้าให้แก้ไขวิกฤตด้วยตัวเขาเอง ท้ายที่สุดเขาก็ไม่ยอมให้ความทุกข์ทรมานจากสายฟ้าทั้งหมดมาจริงๆในขณะนี้เหนือท้องฟ้าการกดขี่ของความทุกข์ทรมานจากสายฟ้ายังคงรุนแรง แต่ภายใต้รัศมีสีน้ำเงินที่ปกคลุม ความทุกข์ทรมานจากสายฟ้าที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งนี้ได้สูญเสียเป้าหมายไปอย่างเห็นได้ชัด ภายใต้การปกคลุมของรัศมีสีน้ำเงิน กษัตริย์ที่ปรากฏตัวก็ค่อยๆฟื้นความสามารถในการแสดงแต่การกดขี่ที่เป็นเหมือนภัยธรรมชาติทำให้รู้สึกหายใจลำบาก พวกเขาจะไม่เข้าใจได้อย่างไรว่าถ้าการปล้นฟ้าร้องถล่มลง ทุกอย่างก็จะมลายหายไป พวกเราเห็นแก่ตัว ราชินีนางเงือกก้มศีรษะด้วยความอับอาย แล้วค่อยๆล้มลงกับพื้นไปทางถังซาน ราชามังกรทะเลมองไปที่ราชาสาวยักษ์แห่งท้องทะเล ราชายักษ์แห่งท้องทะเลจงจู้เงยหน้าขึ้นในเวลานี้และจ้องมองอย่างว่างเปล่าที่ความทุกข์ยากของฟ้าร้องที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งในอากาศ ใช่แล้ว ครอบครัวของฉันหลังจากทั้งหมดไม่เลย เมื่อพูดแล้วมันก็ถอนหายใจยาวและไม่พูดอะไรอีกคุกเข่าข้างหนึ่งในทะเลไปทางถังซาน ราชามังกรทะเลมองดูราชาแห่งท้องทะเลและกลุ่มพลังแห่งท้องทะเลที่โค้งคำนับถังซานนาทีละคน มองไปที่ถังซานและโค้งคำนับอย่างช้าๆ มหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดและกลุ่มทะเลนับพันฉันอยากจะปฏิบัติตามเทพอสูรตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เสียงของถังซานเข้ามาในหูของทุกตระกูลทะเลที่มีอยู่ ฉันไม่เคยคิดที่จะกดขี่คุณและฉันไม่ต้องการให้คุณยอมจำนน พระเจ้าที่แท้จริงควรนำความโปรดปรานมาสู่ตระกูลทะเลแทนที่จะขอ ทุกอย่างเสร็จสิ้นมาเริ่มแก้ไขการทะเลกันเถอะฉันเชื่อว่าคุณจะเข้าใจความพยายามอันอุตสาหะของฉันในอนาคต รัศมีสีน้ำเงินยังคงอยู่นี่เป็นหนึ่งในไพ่ยิปซีของถังซาน เขากล้ามาคนเดียวเพื่อเผชิญหน้ากับมหาอำนาจตระกูลทะเลมากมาย เขาไม่เตรียมพร้อมได้อย่างไร เขาเคยเป็นราชาเทพเจ้าสูงสุดในอาณาจักรแห่งเทพเจ้า และเป็นที่รู้จักว่าเขาเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์โดยรวม มีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของถังซานแม้ว่าเขาจะใช้พลังเพื่อเอาชนะผู้คน อย่างน้อยก็บรรลุเป้าหมายของเขา เผ่าทะเลจะเลือกอย่างไรในอนาคตเป็นเรื่องของเผ่าทะเล แน่นอนเขารู้สึกได้ว่าเป็นการยากที่จะทำให้เผ่าทะเลยอมจำนนต่อเขาอย่างจริงใจ แต่เขาไม่ต้องการมันเช่นกันตราบใดที่เผ่าทะเลสามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างสงบสุขก็เพียงพอแล้ว เมื่อเขาบุกทะลวงสู่การเป็นเทพเจ้าในอนาคต ด้วยการมีอยู่ของเทพแห่งท้องทะเล มีอะไรอีกที่จะคุกคามเขาในมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้ อันที่จริงตระกูลทะเลปัจจุบันไม่รู้ว่าพวกเขาพลาดอะไรไป ภายใต้การนำของสามราชาแห่งท้องทะเลพฤติกรรมที่ต้องการกักขังถังซานทำให้พวกเขาพลาดโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิต แม้ว่าถังซานจะไม่ได้ใช้พวกมันเพื่อเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติ แต่ในอนาคตเขาจะไม่ช่วยให้พวกเขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญของดาวดวงนี้ หนึ่งมีไว้สำหรับการเพิ่มขึ้นอย่างแท้จริงของมนุษย์ในอนาคตและเพื่อหลีกเลี่ยงผู้มีอำนาจมากขึ้นเพื่อยับยั้งพวกเขา และอีกประการหนึ่งเป็นเพราะความสายตาสั้นของเผ่าทะเลไม่เพียงพอ เมฆปล้นบนท้องฟ้าค่อยๆหายไปและกระบวนการทั้งหมดใช้เวลาครึ่งชั่วโมง และในช่วงครึ่งชั่วโมงนี้แสงสีฟ้าที่ถังซานปล่อยออกมาก็ยังมีอยู่เสมอ หลังจากการพัฒนาจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ของเขาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างจานจิตสำนึกระดับเทพถังซานได้รับการปลูกฝังในทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้เขามีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับสิ่งประดิษฐ์ชั้นยอดในอดีตของเขาตรีศูนย์รัศมีสีน้ำเงินนี้เองเป็นหนึ่งในความสามารถของตรีศูนย์และด้วยการรับรู้ถึงความใกล้ชิดของสิ่งประดิษฐ์พิเศษถังซานยังสามารถยืมอีกชั้นหนึ่งได้ ความสามารถนี้เรียกว่าจักรวาลทะเล ถังซานใช้ทะเลเป็นแนวทางโดยมีจักรวาลทะเลเป็นแกนหลักยืมพลังของสายเลือดของเผ่าทะเลมากมายที่มีอยู่เพื่อผสานกับถังซานขยายลำแสงสีน้ำเงินอย่างมาก แยกทั้งหมด อย่างไรก็ตามเคล็ดลับนี้ใช้ได้เฉพาะเหนือมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดเท่านั้น หากปราศจากพลังแห่งท้องทะเลพลังที่จักรวาลทะเลสามารถทำได้ก็มีจำกัด อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ที่แท้จริงของถังซาน แม้ว่าก้อนเมฆแห่งการปล้นจะสลายหายไปแล้วถังซานก็ค่อยๆปิดขอบเขตของจักรวาลแห่งทะเลอันกว้างใหญ่อย่างช้าๆและยังคงห่อหุ้มเขาไว้เขาได้ปลดปล่อยรัศมีแห่งการทำลายล้างมาก่อน แต่ตอนนี้เขาต้องค่อยๆยับยั้งตัวเองทางเดียวคือจากไปที่แห่งนี้อย่างสมบูรณ์พื้นที่นี้จะไม่ถูกค้นพบโดยสายฟ้ากลับไปที่เกาะพระจันทร์เสี้ยวภายใต้รัศมีสีน้ำเงินถังซานมองไปที่ราชาแห่งท้องทะเลด้วยท่าทางที่ซับซ้อน ต่อไปฉันจะรบกวนพวกคุณทั้งหมดเพื่อช่วยให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ของฉันอพยพ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ภัยพิบัติจากฟ้าร้องมาอีกครั้งฉันต้องปิดตัวลงและห้ามตัวเองหายใจฉันยังขอให้คุณจัดการกับโรคระบาดในทะเลโดยเร็วที่สุดหลังจากที่ฉันกลับมา ฉันยังมีอาเรเทพสมุทรที่ฉันสร้างขึ้นและฉันจะปล่อยให้คุณแจกจ่าย ขณะที่เขาพูดอย่างนั้นเขาได้โยนแผ่นจารึกเทพสมุทรออกไปอีกและมอบให้กับราชาทะเลทั้งหมดที่มีอยู่ จิตสำนึกทางวิญญาณที่เขาสามารถรองรับได้ในตอนนี้มีจำกัด แต่แผ่นป้ายเรียงเหล่านี้ทั้งหมดเก็บจิตสำนึกทางวิญญาณบางอย่างของเขา ซึ่งได้รับการปลดปล่อยและกระตุ้นโดยจิตสำนึกทางวิญญาณเหล่านี้ ถังซานจะสามารถควบคุมจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเองได้มากขึ้น ดังนั้นจึงระเบิดพลังที่แข็งแกร่งขึ้น ขอบคุณพระเจ้า ในเวลานี้ราชาแห่งท้องทะเลจำนวนมากไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเลือกการยอมรับ ท้ายที่สุดไม่มีใครอยากตาย ยิ่งไปกว่านั้นถังซานสามารถช่วยพวกเขาแก้ปัญหาการทะเลได้ ราชาฉลามทะเลยืนอยู่ด้านหลังด้วยใบหน้าดูถูกเหยียดหยาม และพูดในใจว่าทำไมคุณถึงไปก่อนหน้านี้มิฉะนั้นฉันจะเห็นได้อย่างแม่นยำ กอดต้นขานี้ทันเวลาจริงๆพระเจ้าผู้เป็นพระเจ้าหลังจากที่ฝ่าฟันจนกลายเป็นพระเจ้าข้าเกรงว่าจอมมารผู้ยิ่งใหญ่จะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาไม่ได้เหนือมหาสมุทรสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้เขาเป็นเจ้านายที่แท้จริง ถังซานก้าวเข้าสู่รูปแบบเทเลพอร์ตภายใต้ผ้าห่อศพของมหาสมุทรอันกว้างใหญ่และไม่มีราชาปีศาจคนไหนกล้าหยุดเขา กลุ่มของเปลวไฟหลากสีสันลุกขึ้นและภายในเปลวไฟที่มีสีสันรัศมีที่บิดเบี้ยวก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆและทันใดนั้นการเคลื่อนย้ายทั้งหมดอาเรจะสว่าง ราชาแห่งท้องทะเลมองเห็นอย่างแผ่วเบาว่าในเปลวไฟหลากสีเหนือฝ่ามือของถังซานนั้นมีรัศมีบิดเบี้ยวแปลกๆถูกปลดปล่อยออกมาดูเหมือนว่าจะเป็นลูกบอลแสงคล้ายคริสตัลแต่คลื่นที่ปล่อยออกมานั้นช่างน่าอัศจรรย์มากดูเหมือนว่าจะมีความผันผวนในอวกาศตลอดจนการเปลี่ยนแปลงของเวลาครู่ต่อมาถังซานหายตัวไปจากอากาศในทันที ด้วยการหายตัวไปของร่างของเขาร่องรอยของฟ้าร้องและความทุกข์ยากครั้งสุดท้ายที่แต่เดิมมีความรุนแรงเหนือท้องฟ้าก็สลายไปเช่น